มองไปหาคนใส่หมวกอะเสื้อที่ยืนอยู่เนี่ยเสื้อขาวอะ
เพราะผมยกมือนะพี่ถึงยกนะเอามาพี่เอก
นะห้ามมองกล้องนะครับ มันร้อนจะได้ทีเดียว
กล้องพร้อมไหมเปิดทุกตัวยัง เอาจริงนะ เอาจริง เอาจริงสองครั้งเลย
เอาจริงนะครับห้ามมองกล้องนะครับ
พอผมยกมือพี่เพิ่งรีบยกดื่มนะ ผมรอผมยกมือก่อนนะห้าสี่สามสอง action เปิดเพลงนี่
ลูกลูกหลานๆมาฟื้นตำนานสืบสานกันใหม่ คนรุ่นเก่าๆท่านเล่าบอกไว้ ลูกทุ่งไทยๆใช้ใจสืบสาน จังหวะไม้ตายอยู่คู่คนไทยมาแต่โบราณ เวลาผ่านมาเนิ่นนาน ลูกลูกหลานๆอย่าลืมสามชา จะฆ่ายังไงกูก็ไม่ยอมตายละสายอมตาย.